ผมเอกสายมึน
สวัสดีนะครับผมเอกสายหมุนนะครับ
สายมึนครับ
สายมึนไม่มึนนะฮะผมสายหมุน
มึนที่ ไม่ได้ใส่น็อต คือ มันเป็นเดือนแล้วเนี่ยเพิ่งจะรู้วันเนี้ย
วันนี้นะ ใส่ไปแล้วแต่ว่ามันบินไปหลุดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มันเป็นไปได้ยังไงจะหลุดไปได้ยังไง อีก
วันนี้มาลอง test นะครับกับเจ้าตัวอ่าสามแปด เขาเรียกว่าตัว เอ็กซ์ สามแปดศูนย์นะ ตัวนี้ นะฮะ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้บินฮอบ้างนะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวพี่จะบินก่อนเลยใช่ไหม
เอกบินก่อนสิบแปด
เอ้ยมันยังไม่ได้กลับ stick เลยเดี๋ยวกลับ stick กันดิ กลับ stick กันเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ stick ก่อนนะครับท่านผู้ชม
เอกบินต้องกลับ stick ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า stick มันเป็น stick stick อะไรกัน
stick สตุก
ต้องเสียบแบตป่ะ อันนี้ตัว เอ็กซ์ สามแปดศูนย์ นะ
เอกสาม
อืม
เปลี่ยนจาก เอช วัน มาเป็น K bar แล้วตอนนี้
อ่าเปลี่ยนจาก เอช วัน เป็น K bar อ่า โอเค เป็น stick ของผมนะฮะ ก็ ไม่ต้องรอช้าบินได้เลยเนาะ ก็จะลอง test แบบว่าเป็น เป็นแฮปเดินทางนะครับ กับ กับฮอป สาม ดี บินแบบเป็น ต้องเรียกว่าบินแบบเป็นเดินดีแบบฮอปแบบสาย แบบว่าเดินทาง
แล้วผมไม่มีจอดูโอเคงั้น
อ่า เดินตรงนี้เงี้ย
อ่า
อ่า โอเค วันนี้ได้มีโอกาสได้บินฮอบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาพี่เมืองนนท์นะครับ มาจากเมืองนนท์เลยนะฮะ
จะเปลี่ยน K
แล้วก็ตรงมาจากเมืองนนท์แล้วก็
เปลี่ยน เอชวัน
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะกลับไปเมืองนนท์นะฮะ
เปลี่ยน เอช วัน เป็น K bar
เปลี่ยนจาก H เป็น K bar ก็จะ
เริ่มเริ่มชินแล้ว
สามดีเบาๆด้วยนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ test บินเลยนะ อันนี้จะเป็น flight แรกเลย อันนี้แบบถ่ายไป
โอเค
real ๆเลย ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรกับกับพี่เขาเลยนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
ใบพัดหายากนะ
ขึ้นมาแล้วนะฮะ เขาได้ใส่ canopy นะฮะ หมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะ ก็จะหงายลองหงายท้องเบาๆดูนะฮะ โอเคโหหางนี่ปึ๊กปักปึ๊กปักเลยนะฮะ
ฟันฟันฟันละ
ต้องลด gain ลงหน่อยนึง gain เยอะไป เดี๋ยวลด gain ลงนะฮะก็ลด gain ลง ลด gain ลงนะครับ แต่ส่วนกลางไม่ลดไม่ได้ลดนะฮะ
กล่องมากล่องมา
อะไรนะ
กล่องเคบา
<laughs> ลด gain ลงหน่อย gain gain อ่า gain รอบ idle ใช้ก๊าซเซตตัวเนี้ยนะครับ ง่ายๆเลย ไม่ต้องต่อคอมอะไรให้วุ่นวาย
เอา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 กล้องกล้อง
ฮะ อ้าวทำไมเป็นงั้นน่ะ
ไม่รู้มือไปถูกอะไรเปล่าวะ
แล้วก็อันนี้โยกลงขึ้นโอเค
โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวลดเดี๋ยวลองลด gain นะฮะลด gain ลด gain หาง gain หางอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ อ่า เอ้ยไม่ใช่ T ที อาร์ gain นะฮะโทษทีเจ็ดสิบห้านะครับเหลือประมาณสักห้าสิบห้าก็พอ ห้าสิบห้าโอเค จบนะฮะอ่ะเดี๋ยวลอง test บินอีกที อ่าใช้บังคับมือเอา ไม่ได้บินมาหลายเดือนแล้ว ไอเดนหนึ่ง
จะถ่ายให้ทันไหมเนี่ย
โอ้ก็ยังฝีมือก็ยังอยู่นะ ไม่ไปไหนเลยฝีมืออ่ะไม่ได้ขนาดบินไม่ได้ไม่ได้บินหลายเดือน
เอาเอาเบส เอาเบสไว้ด้วยนะ
ฮะ
ฝีมือฝีมือดีต้องเอาเบสไว้นะ
แต่ว่า side kick น้อยไปหน่อยสำหรับผมนะ อาการดีอะ นี่เดี๋ยวหงายท้องใกล้ๆเลยนะฮะให้คนถ่ายเสียวเล่นนะฮะ เสียวไหมครับพี่
เดี๋ยวเบสพัง
เสียวเบสใช่ไหม
เดี๋ยวเบส
โอเคพร้อมเดินทางต่อนะฮะ nose in นะฮะ nose in nose in หันไปทางซ้ายนะ หันไปทางขวานะครับ นะครับโอ้อาการดีนะเนี่ย receive เป็นของทารอตนะฮะ base เป็นเส้นเดียวเลยนะฮะ base
ก็ใส่ข้างเดียวก็เป็นเส้นเดียวดิ
ปกติปกติมันจะมีอยู่สี่เส้นไม่ใช่เหรอ base อะ
ก็ใส่ไว้ใบเดียวอ่ะ
base นี่เป็นเส้นเดียวนะครับแต่ถ้าเป็น base ที่เขาเล่นทั่วไปก็จะเป็นมีสี่เส้น
ห้าเส้นไงมีรุ่นใหม่ๆห้าเส้น
ห้าเส้นรุ่นใหม่มีห้าเส้นแล้วเหรอ
มีห้าเส้นละ
<laughs> ผ่านฉลุย นะครับ เดี๋ยวลองบินไหม
อ่ะลองสิ
อ่าลองโอเค อ่าตอนนี้ให้เจ้าของเขาบินเองบ้างนะครับ
อันนี้ต้องกดลงป่ะ
อ่ากดลงใช่ใช่สับลง
อันนี้สับขึ้น
อันนี้บินแบบเป็นฝีมือเลย
โอเค
อ่าแล้วก็เร่งได้เลย เมื่อกี้เขาพี่เขาถ่ายให้อาจจะมองไม่เห็นบ้างนะครับแต่นี่ผมถ่ายเองเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะต้องได้เห็นแน่นอน อันนี้เป็นกล่อง K bar น้ำเงินนะครับ เปลี่ยนจาก H หนึ่ง เป็น K bar นะฮะ นานๆจะได้ทำคลิปเฮลิคอปเตอร์บ้างนะครับ ก็พอจะมีงานมาเฮ้ย <laughs> แล้วทำไมบินอย่างนั้น
โอเค โอ้ยังไม่ชิน มามาเล่น
เหรอ
H หนึ่ง ไม่ต้องคิดเยอะ
เอออันนี้มันเริ่มคิดเยอะใช่ไหม
เริ่มคิดเยอะ
โอ้
ต่อย
พี่เอาอยู่ดีก็หาเอาใบหางไปฟันดินเล่นงั้น กำลังจะอธิบายเลย โหอยู่ดีมันก็ไหลเข้ามาเสียวเลย
ผมก็เสียว
<laughs> ต่างคนต่างเสียวนะฮะ
ลอง อ่าโอเค
อ่ะ ไป เอาบินสวยๆนะให้ท่านผู้ชมเขาดูหน่อย นานๆจะได้ทำคลิปเฮลิคอปเตอร์บ้าง กดหัวไว้กดหัวไว้ใบหางฟันหิน กดหัวไว้หน่อย หาตะกีนเป็นอย่างเงี้ยแหละบางทีหางชอบชอบจิ้มดิน มันไวใช่ไหม
อืมไป
มันไม่เหมือน flybar flybar พี่มันจะช้าๆอันนี้มันจะบอกอันนี้จะไวกว่า เดินทางสวยๆไม่ไม่ได้ใช่ไหม อ่าก็ถือว่าผ่านแล้วเนาะ แต่นี้ก็
ต้องไปเล่นสนาม
พี่พี่จะต้องเอาไปเล่นเองที่บ้าน
ไปเล่นสนามที่มันมีหญ้า
ใช่
เออ
ใช่ที่มันมีหญ้ามีอะไรที่มัน soft soft safe safe หน่อย
โอเค
อ่าก็วันนี้ ผ่านเออเดี๋ยวเอาเครื่องบินปีก test ด้วยนี่หว่าเออใช่ใช่ใช่เออ
อืม
canopy ก็มีก็ไม่ก็ไม่ใส่ พอเวลานั้นก็ พูดให้กลัวจะเป็นรอยแต่พอเวลาจะบินก็ไม่เคยใส่เลย คนเราเนาะก็ประมาณนี้แหละ รู้ๆกันอยู่
รู้กันอยู่
<laughs> อ่าเดี๋ยวไป test เครื่องบินปีกอ่ะหยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูหน่อย ซื้อรถมานะครับเขาแถมเครื่องบินมาให้ กลัวเขาไม่รู้เหรอว่าทำงานอยู่อิตาเลียนไทยเนี่ยใส่เสื้อมาถ้าเต็มยศเลย
มันเป็นเสื้อยืด
อืม อันนี้เอามา first flight นะฮะ อันนี้อันนี้ ซื้อมาจากไหนอะไรยังไงไม่ต้องบอกก็ได้นะโอ้ย
สมพงษ์
สมพงษ์อารีวิวให้เขาหน่อยเนาะ ให้ให้ให้เครดิตเขาหน่อยก็คือเฮ้ยผมชอบล้อว่ะ มีเป็นดอกดอกอย่างนี้เลยนะเจ๋งอ่ะเออ
เป็นกระบอก
สมพงษ์อันนี้ละอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สี่พัน
สี่พัน
สี่พันเขาประกอบให้เรียบร้อยนะชักจุกชักพร้อมยกเว้นชุดไฟ
สวยอ่ะ สี่พันอ๋อชุดพันชุดชุดสี่พันนี่ไม่มีชุดไฟ
ไม่มีชุดไฟ
ชุดไฟนี่คือที่ไม่มีคือไม่มีอะไรบ้าง มอเตอร์ speed servo
ไม่มีสักอย่างเลย
เหรอแต่ล้อเริ่มมีให้หมดเลย
มีให้อยู่
แต่สี่พัน
สี่พัน
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ มันเป็นไม้บันซ่านะ ไม่ใช่เป็นโฟมนะ เนี่ยเป็นไม้บันซ่าเลย สี่พันนะฮะ
อ่า
ชุดผงชุดไฟก็ตีไป ตีไปประมาณห้าพันกว่าบาท
ตัวนี้ ตัวนี้สเปคมันที่ซื้อมานะ
ครับผม
ชุดไฟบอกว่าใช้ไฟแค่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด โวลต์นะครับ
อืม
ก็ สองพันสองร้อย
สองพันสอง
แต่ผมใส่แบตได้สองก้อน
พี่ใส่แบตได้สองก้อนเลยเหรอ พี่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 เล่น
ก็มีทีละมีทีละก้อน
บินทีอ้าวแต่ทำไมเพราะอะไร ซี จี ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ยังไม่เคยบินแต่ว่า
อ๋อ
สเปคของมันเนี่ยที่คุยกัน
มันต้องใช้แบตก้อนเดียว
อ่าตัว speed ตัวมอเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันสำหรับแบตอ่าสิบเอ็ดโวลต์
อืม อ๋อ
ทีนี้ผมใส่โค้เพราะว่า ช่องเหลือก็เลยใส่
อ่า ตอนลงนี่ตามลมเลยนะเนี่ยพี่ เนี่ยสังเกตนะตอนลงอ่ะ
เอกเป็นคนบิน เอกเป็นคนบินผมยังไม่เคย test เพราะว่าถ้าเกิด
โหตามลมเลยนะ ตอนขาลงเนี่ย
ถ้าเกิดมันนู่นนี่นั่นจะได้
ก็ผมจะได้รับผิดชอบไป ประมาณนั้น
กันเก่งกับผมไม่ใช่เกี่ยวกับรับผิดชอบ
<laughs>
เดี๋ยวไม่กล้าบิน
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวมาลองบินกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอาออกก้อนหนึ่งนะครับ เหลือแค่ก้อนเดียว เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เล่นแค่ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ
ดึงไม่ได้ผมใส่น็อตแล้ว
เอาเหรอ
แต่ดูไหม
แล้วผมจะรัดยังไงวะเนี่ย
ก็แปะไว้ข้างๆกันแหละ
มันไม่แฝกกันดิ
ลองขยับดูว่าขยับได้ไหมอยู่แล้ว
อ่ะอ่าอ่า
อยู่แล้ว
อ่า ก็อยู่นะ
มันมีกาวไอ้มีกาวไอ้นี่อยู่ตุ๊กแกอยู่
จิ้งจกได้ไหม
จิ้งจกไม่ได้
มีแต่ตุ๊กแกฮะ
ใช่
ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบ โอ้โห หนักว่ะ
อ่ะ
ใคร first เนี่ย ผม first ใช่ไหม
เอก first
อือหือ
อ่ะต้องไปที่นู่นแหละ
อ้าว อ่ะมาลองดู โอ้ไฟสกายด้วย <laughs> เป็นไงวะเนี่ย
ต้องเอาลากไปนู่น ยกไปนู่น ดูดูแอร์ลงแอร์ลอนเนี่ยดูอะไรก่อน
ถูก เออให้ผิดไอ้นี่ว่ะ
อะไร
elevator ผิด elevator ช่องสอง
ถูกแล้ว
เนี่ย อันเนี้ยถูก
ถ้าเรายกขึ้นนะสมมติเรายกหน้าขึ้นต้องดึงดึงดึงหลัง
เฮ้ยทำไมรีโมทมันดีเลยอ่ะ
มันยังฝืดอยู่มั้งไม่ได้เกี่ยวน่าจะดีเลยหรอก มันฝืดอยู่ มันยังไม่ได้บิน เดี๋ยวนะถ้ายกหน้าขึ้นต้องต้องดึงถอยหลังใช่ไหมไอ้นี่ต้องพับไอ้นี่ต้องพับลง
นี่ไง นี่ไง
อย่างนี้จะขึ้นเหรอ
เนี่ยถูกต้อง อย่างเงี้ยอ่า
เหรอ
ถูก มันเหมือนวิทยุมันดีเลยอะ ลอง test ดูเลย อ่ะ
อ่ะเล็กแล้วโอเค
อ่าแต่ต้องบอกก่อนนะ <laughs> ถ้ามันผิดพลาด อันนี้เราคุยกันก่อนนะ ถ้ามันผิดพลาดนี่คือ พี่ รับผิดชอบเองนะ
อ้าวโอเค
โอเคอ่ะ ได้ เราต้องคุยกันก่อน เฮ้ยเฮ้ยรีโมทมัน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 หลุดหลุดเงี้ย เฮ้ยรีโมทหลุดว่ะ
หลุดเหรอชิบหายแล้ว
เออเออ นั่นน่ะ
ไม่กลับแล้ว ดึงดึงดึงกลับดึงกลับมา รีโมทหลุดเลยเหรอ
เออรีโมทหลุดว่ะ
เหรอ
รีโมทหลุดว่ะ รีโมทหลุดจริงๆ
receive ไม่แน่นหรือเปล่าวะ อ่ะเอกเดินไปผมเดินไปไหว ตอนนี้คุณเอกกำลังไปเก็บเครื่องบินนะครับเขาบอกว่ารี รีโมทมันหลุด control ไม่ได้ เดี๋ยวผม stop ไว้ก่อน เอา มอเตอร์ก็หลุดเหรอ
ใช่ ก็มันลงมาหัวมันขมำพื้นอ่ะ
งั้นก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
ก็มันหลุดอ่ะ มันหลุดจริงๆ
มันหลุดปะ มันกาวมันหลุดหรือว่าอะไร
สัญญาณมันหลุด สัญญาณมันมามาหายหายไง สัญญาณมันมามาหายหาย ผมจะหักเข้ามาในสนามแล้วมันมันไม่มา
อืม
ใช่ มันมามั่งไม่มามั่งไง เมื่อกี้ดีนะไม่ไม่ไปชนเสาไฟ ก็ถือว่า เสียหายน้อย แค่ตรงนี้เอาไปเอากาวตาช้างหยอดก็ได้ละ กาวตาช้างรู้สึกว่า ผมมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พี่พี่มีกาวตาช้างไหมหยอดแล้วก็ลอง
ไม่ได้ไม่ได้ติดมาเลย
แต่ว่าวิทยุวิทยุมันของพี่มันหลุดจริงๆเหรอ อืมวิทยุมันหลุดอ่ะ
ไม่อยู่ข้างล่างไอ้ไอ้ไอ้สายสายสามเส้นอยู่ข้างล่าง
อืม
สายสามเส้นอยู่ข้างล่าง
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อนี่ไงเออพี่ก็ไปเอากาวตาช้างหยอดเอา แต่ไม่เป็นไรมาก แต่ก็มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อย อืมแต่ว่าบินดีนะ แต่มันมันมันเริ่มหลุดๆตั้งแต่ตอนที่ผมกำลังจะขึ้นตรงนี้แล้วอ่ะมันเหมือนว่ามันมันควบคุม มันจะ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 แท็กซี่ไปทางซ้ายทางขวามันมันไม่ติดนิ้วอ่ะ
อืม
เออมันมันพอโยกสักพักหนึ่งมันก็มา พอโยกมาทางนี้มันก็เพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยพอขึ้นไปปุ๊บมันจะร่วงแต่ตรงนู้นละผมก็ดึงขึ้นมาใช่ไหมล่ะพอดึงขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ม้วนกลับมา ก็ตรงช่วงนั้นก็เริ่มหลุดอีก ก็หลุด
เรียบร้อย
หลุดคือสรุปคือ <laughs> หลุด
หลุดคือหลุด
สรุปคือหลุด แต่ดีก็
อ่ะ
ดีนะไปชนต้นไม้ต้นไม้ safety ไว้ อ่าก็แค่ก็แค่แป้นแป้นมอเตอร์ โอ้ยเสียว โอเคเสียหายน้อยครับ
เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านดูดีซิไปรื้อดูว่ามันคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้าน ใช่แล้วก็ อ่า ก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็ ถือว่าได้รับความสนุกสนานแล้วก็ขอขอบคุณที่เมืองนนท์นะครับ ที่มา ให้ผมทำตัวหอเจ้าสามแปดศูนย์หลังจากที่ผมไม่ไม่ไม่ได้ทำมานานแล้วไม่ได้บินมานานเลย วันนี้ได้ทดสอบฝีมือแล้วก็ถือว่า อ่า ยังยังยังโอเคอยู่นะฮะยังโอเคอยู่ยังบินได้อยู่นะครับ ยังหมุนช้าๆการรอบทิศยัง สาม ดี ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็ก็ก็เดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปหน้าใหม่ว่ามีอะไรมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ